เจ้าสบายดีชาวยูทูบเบอร์ทุกๆคนที่กำลังติดตามชมข้าพเจ้าบินอ่อนจันทร์จากหนุ่มแขวงคำม่วนเมืองหินบูน มื้อนี้ตัวข้าพเจ้ามีความรู้สึกดีใจหลายที่ได้ มาเที่ยวมาชมวิวจุดชมวิวของ ดอยชะโงของ ประเทศไทยหรือว่า หรือว่า เอ่อ เขาเขาเอิ้นจั่งใดอะเป็นของประเทศไทยอ่าอยู่จังหวัดเชียงรายแล้วก็อำเภอแม่สายเนาะข้าพเจ้ามีความรู้สึกดีใจหลายที่ได้ มาเที่ยวหรือว่ามา ชมวิวจุดๆนี้ และขอขอบคุณขอบใจหลายๆทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมและกด อ่าเป็นกำลังใจให้กำลังใจบ่าวลาว แขวงคำม่วน นำเด้อ สวัสดีเจ้า อู้เหนือกะสวัสดีเจ้า
เดี๋ยวไปตั้งอัลบั้มไว้ไปเทปเอา
<laughs> นันนี้ และนี่คือจุดชมวิวนะครับที่ดอยชะโงโอ้สวยงามมากเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้ เหมือนสวรรค์เลย สวรรค์ครับสวรรค์สวรรค์สวรรค์ ดอยชะโงนะครับสวยงามมากโอ้โหสวยจริงๆจุดชมวิว รับลมชมวิวมีต้นมะขามด้วยต้นมะขามอะไรวะเนี่ย ต้นมะขาม พี่เจ้า อันนี้เป็นห้องต้นมะขามกะ ใช่ก่อ มะขามหวานกะ ใช่กะ
ผมมักกุมาร
สบายดีสบายดี สบายดีอันนี้ก็ เป็นที่ว่าทาง อ่าเขาเอิ้นว่า ดอยสร้างงูหรือว่าดอยสะโง่
ดอยสะโง
ดอยดอยดอยสะโง่เนาะแต่ว่าข้าพเจ้ามาตอนแรกข้าพเจ้าอ่านผิดไปหน่อยหนึ่งคิดว่าดอยโง่บ่แม่นดอยดอยสะโง่ พออ่านไป สระโององู ก็โง่เอกโง่ไม่โทโง่มันต้องเป็นโง่นะคำว่าโง่นี่คือว่ากลับไปโง่โค้งจังซี่นะ เนาะ อันนี้คือดอยชะโง เนาะ
แล้วทำไมไม่เห็นวิวเห็นเขาสองคน
บ่าวสาว บ่าวสาวนี่ก็งาม
วิวอยู่ วินหน้าพี่
บ่าวสาว
นู่น ตรงนี้ก็มีเอ้า นี่ไง
ถ่ายถ่ายทอดสดนะ
ไม่ไม่ถ่ายทอดสด